They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
เอาละครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับ วันนี้ก็มีซีรีส์ใหม่อัปเดตเข้ามานะครับผมนั่นก็คือ Squid Game สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ซึ่งอัปเดตเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะครับ วันที่ สิบแปด เดือน สิบสอง สองห้าหกเจ็ด นะครับผม ซึ่งซีรีส์นี้ผมก็โอเคนะเออน่าน่าสนใจนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์จะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับผมเนาะเดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปรีวิวซีรีส์ใหม่ตัวนี้กันเลยละกันนะครับผมเนาะใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับผมไปไปดูกันเลยไป เอาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมตัวซีรีส์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า กระบอกด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือมีปืน เอส เอส สาม นะครับแล้วก็มี ที เจ็ดเจ็ด แล้วก็มีปืน เอ พี ซี เก้า นะครับผมแล้วก็มีคาแล้วก็มี ปืนไซก้าสิบสองของเรานะครับนั่นก็คือปืนลูกซองนั่นเองนะครับ สำหรับซีรีส์เอ่อ Squid Game สองพันยี่สิบสี่ ของเราตัวเนี้ยอ่าไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยที่ว่าเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์ปืนค่อนข้างน้อยนะครับผมก็คือซีรีส์ตัวเนี้ยมีเอฟเฟกต์อย่างเดียวเลยก็คือเอฟเฟกต์อ่าตอนเรายิงโดนตัวศัตรูนะครับมันจะเป็นรูปเอ่อสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเวลาเรายิงเนาะซึ่งซีรีส์เนี้ยอ่าผมเสียดายอย่างหนึ่งก็ตรงตรงนี้แหละตรงที่มันมันมีซีอ่ามีซีรีส์แบบมันมีเอฟเฟกต์แค่อย่างเดียวนะครับมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์แบบกรอบจอหรือเอฟเฟกต์กล้องหรือว่าเอฟเฟกต์ตอนเรายิงตายหรือเรายิงศัตรูตายไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรอย่างขนาดนั้นคือมีเอฟเฟกต์แค่อย่างเดียวตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะตอนนี้นะครับคือมีแค่อย่างเดียวเลยจริงๆนะครับผมเนาะและเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอฟเฟกต์ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมว่าลักษณะของเอฟเฟกต์เนี้ยมันเป็นยังไงเวลาเรายิงโดนตัวศัตรูเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมให้เราได้เห็นกันนะครับผมเนาะ
Killer. Triple kill. Chain killer. Fire in the hole. Chain killer. Fire in the hole. Mass kill. Triple kill. Chain killer. Fire in the hole. Fire in the hole. Headshot. Fire in the hole. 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 Protection. Fire in the hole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 . Chain stopper. Fire in the hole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 . Triple kill. Fire in the hole. Fire in the hole. Chain killer. Killer. Chain killer. Chain killer. Fire in the hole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 . Double Triple kill. Double kill. Double kill.
เอาละครับ เราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงให้ผลคะแนนนะครับผม ก็คะแนนการรีวิวของซีรีส์ Squid Game สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เรื่องความสวยงามของตัวลายเนี่ยผมให้ที่ เจ็ด นะครับผมเนาะ ส่วนความสวยงามของเอฟเฟกต์เนี่ยผมให้ สี่ ส่วนระดับความหายากเนี่ย เอ่อ มันขึ้นอยู่กับ จี เอ็ม อะว่า จี เอ็ม เขาจะเอามาขายหรือไม่เอามาขาย เพราะฉะนั้นระดับความหายากผมไว้ให้ผมให้ไว้ที่ สี่ แล้วกันนะครับผมเนาะ ส่วนความประทับใจของ ซีรีส์ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ผมประทับใจตัวเกมตรงที่ว่าเฮ้ยคุณก็เอาอะไรใหม่ๆเข้ามาในเกมบ้างถึงแม้มันจะเล็กน้อยนะครับอย่าง Squid Game เนี่ยเขาออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะเอ่อเป็นหนังที่ดังมากๆแล้วครับแล้วก็มีภาคสองออกมาแล้วนะครับซึ่งมันผมมองว่าเอ้ยอย่างน้อยเกมก็ยังให้ความสำคัญกับณเวลาปัจจุบันยังมีการเอ่อไปหาลายหาอะไรที่มันใหม่ๆพยายามยัดใส่เข้ามาในเกมถึงแม้มันจะไม่ได้มากมายอะไรแต่ก็ถือว่าขอชื่นชมละกันที่ว่าอย่างน้อยก็ยังหยิบความเป็นกระแสหยิบอันนู้นหยิบอันนี้เอามาใส่ทำให้เกมมันน่าเล่นยิ่งขึ้นถึงแม้อันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยให้เกมน่าเล่นขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เหอะแต่ผมมองว่ามันก็ยังมีส่วนนะครับยังมีส่วนนะครับผมเนาะ ก็ระดับนี้ก็ประมาณเนี้ยครับผมเนาะสำหรับการให้คะแนนของ การรีวิวซีรีส์ Squid Game นะครับผมซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในวันที่ สิบแปด เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับผมเนาะก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงก็เม้นไว้ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับว่าเอ้ยชอบไหมมันสวยประมาณเนี้ยมันโอเคไหมเออไม่ชอบลายอยากให้เพิ่มมันนู่นอยากให้เพิ่มมันนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมเนาะเรามาคุยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมเนาะส่วนข้อดีข้อเสียก็ก็ไม่มีอะไรข้อ ข้อดีคือเราก็ได้ใช้ปืนปืนเทพนะครับส่วนข้อเสียก็คือเสียตังค์ครับผมเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย